คุณได้เจอเขาแน่เร็วๆนี้ คุณจะได้เจอกับใครขอไพ่บอกทีนะคะ คุณกำลังจะได้พบได้เจอกับใครเร็วๆนี้ขอไพ่บอกที ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 6 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 4 เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 7 เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน 8 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู 5 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของการเฝ้าคอยรอคอย เก็บใจไว้ให้ใครอยู่ อาจจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะกันด้วย มีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้น มีความห่างไกล อยากให้โอกาส อยากขออภัย มีเจ้าของหัวใจอยู่แล้วนะคะ ยังคงรักมั่นคง ยังคงรักหนักแน่น แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากๆ อยากให้โอกาส อยากให้อภัย อยากพูดคุย อยากปรับใจ หากว่ามีปัญหา มีประเด็น หรือว่ามีความไม่เข้าใจกัน ก็ยังคงรอคอยเขาอยู่ แล้วก็น่าจะอยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าคุณจะได้พบได้เจอกับใครนะคะ ใครนะคะ จะมาพบมาเจอกับคุณเขาคือใคร 10 ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Moon พลังงานของคนราศีมีน 7 ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 10 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟ เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทำงานก็เต็มที่ รักก็เต็มที่ เวลาที่เครียดกังวลว้าวุ่นใจก็คือเต็มที่เหมือนกันนะคะ เก็บซ่อนความเหงา เก็บซ่อนความเป็นกังวลว้าวุ่นใจเอาไว้นะคะ พยายามทำแต่ละวันให้ดีที่สุด ตั้งหน้าตั้งตาทำงานบ้างาน แล้วก็เป็นคนที่มีคนรัก มีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะคะ แล้วเขาจะมาพบมาเจอกับคุณทำไมนะคะ การพบเจอกันครั้งนี้เพื่ออะไรขอไพ่บอกที The High Priestess นะคะ ความหวั่นไหว ความอ่อนไหว ความเซนซิทีฟนะคะ มีอิทธิพลต่อความรู้สึกต่อหัวใจนะคะ มั่นคงนะคะ รอคอย หนักแน่นนะคะ หาทางแก้ไขนะคะ คิงถือเหรียญแล้วก็ The Magician หากว่ามีปัญหามีประเด็นมีความไม่เข้าใจกันนะคะ มาเพื่อพูดคุยมาเพื่อปรับใจมาเพื่อแก้ไขเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ หากว่าเขาเก็บความลับอะไรกับคุณไว้เขาซ่อนความลับกับคุณนะคะ มาในครั้งนี้มาเพื่อสารภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ สารภาพความรู้สึกสารภาพความลับนะคะ ที่มีกับคุณก่อนหน้านี้นั่นเอง พลังงานของคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาอยู่ ยังคงรัก ยังคงรอเขาอยู่ พลังงานของเขาก็ยังคงรักหนักแน่น รักแค่เพียงคุณ มีความกังวล มีความว้าวุ่นใจ มีความลับที่เก็บไว้ซ่อนไว้ ไม่ได้บอกกับคุณนะคะ สิ่งที่เป็นความลับน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาเองนะคะ ปัญหาอุปสรรคของเขาเอง ไม่ได้มีพลังงานของบุคคลอื่นที่เด่นชัดขึ้นมานะคะ เขาจะมาพบมาเจอกับคุณทำไม มาเพื่อแก้ไขปัญหาหาทางออกเปิดเผยความรู้สึก สารภาพความรู้สึกที่มีให้กับคุณแล้วก็เรื่องราวที่เขาปิดคุณไว้นะคะ เก็บซ่อนคุณไว้ ไม่ได้บอกกับคุณก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ หากว่าเขาปิดอะไรกับคุณ นั่นก็คือถึงเวลาแล้วที่เขาจะมาสารภาพทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณได้รับรู้นะคะ